วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องเนาะทักทายกันกับผู้ดีเถื่อนผู้เก่า คนปากแปะๆดังแม่แม่คิ้วบ่เกิงกันเว้าแวะแวะปากแปะๆคือเก่าแต่ว่าก็สวยคือเก่านะคะเนาะ ก็สวยกันหยังคนสั่งก็หลายเนาะค่ะเนาะ อันคลิปนี้ผู้ดีเถื่อนกะพามาหลังร้านค่ะมาหลังร้านพากันออกมาแวะมาหลังร้านพูนเห็นบ่ค่ะ พูนร้านอันที่เป็นลูกกรงอยู่นี้อันเล็กๆอยู่นี้มันเป็นข้อกันกั้นของอัน อันฟุตบอลอัน สนามฟุตบอลนะคะมันไม่ใช่เอ่อ อันฮ่องกงห้องขังอันคุกนะคะ นะคะ เห็นบ่ค่ะนั่นหิมะขาวจูนพูน ค่ะเนาะเพราะจะมาวันนี้อันคลิปนี้ผู้ดีเทือนกับพาออกมาเล่นหลังลานก็สิเป็นสายน้ำเห็นบ่ค่ะนี่คลองน้ำที่ผู้ดีเทือนลักร้อยพระเอกอันย่ามพระเอกเพิงสิผู้ดีเทือนก็หอบจาดหอบเกิบ มาหางุ้มบกหอยอยู่นี่ล่ะค่ะนี่บกหอยหลายหลายเด้มันเป็นบกหอยคือบกหอยโขงบกหอยปังบ้านเฮานี่ล่ะ คือบกหอยหน้าบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเนาะ ข้างหลังนั่นก็สิเป็น เป็นภูเขาเป็นอีหยังจังว่านั่นล่ะค่ะ เป็นภูเขาเป็น หมู่บ้านเป็นสวนเขาเจ้าพากันมา เพิ่นพากันมาปลูกบักองุ่นไหมค่ะเพิ่นก็แถวหมู่บ้านนั่นที่ผู้ดีเทือนอยู่กะเพิ่นก็สิมีอาชีพปลูกบักองุ่นเป็นหลักเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปนำกัน นะคะสำหรับคลิปนี้ผู้ดีเทือนก็สิมาเว้าต่อถึงเรื่องคุณลุงส้มโอเนาะค่ะเนาะหลายๆคนก็ให้ความสนใจเห็นคอมเมนต์เข้ามาผู้ดีเทือนก็ดีใจหลายดีใจที่บ่มีคอมเมนต์เขามาด่าเขามาว่าผู้ดีเทือนว่าเอาเรื่องของคนนั้นคนนี้มาเว้าแต่ผู้ดีเทือนบ่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือว่าดูถูก คุณลุงอั่นส้มโอเลยนะคะเด้อสิ่งที่ผู้ดีเว้านี่คือผู้ดีเทือนเทิดทูนแล้วก็ ดีใจถ้าผู้ดีเทือนได้ฟังคนอื่นเว้ามา ผู้ดีเทือนก็สิก็สิบ่เอามาเว้านะคะแต่ว่าเรื่องเหตุการณ์ของคุณลุงส้มโอเนี่ยคือ เหตุการณ์เพิ่นเกิดขึ้นกับ ตัวของผู้ดีเทือนโดยตรงเองเลยนะคะคือผู้ดีเทือนอยู่ในเหตุการณ์จริง ชื่อและนามสกุลของคุณลุงนี่จริงบุคคลที่ผู้ดีเทือนกล่าวถึงนี่คือมีตัวตนจริงนะคะบ่แม่นว่า ผู้ดีเทือนสิเว้าขึ้นมาหรือว่าฟังไผมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้เฮามาต่อกันเลย พอตั้งแต่คุณลุงส้มโอผู้ดีเทือนกะไปรับวีซ่ารับอีหยังมาแล้วไปรับ มื้อนัดเว้นที่จะต้องได้บินผู้ดีเทือนจะได้บินวันที่ยี่สิบพฤศไอ พฤศจิกาหกหกหกหนึ่งเนาะค่ะเอ้ยหกหกหนึ่งหกสอง ผู้ดีเถื่อนก็มีกำหนดบินวันที่ยี่สิบพฤศจิกาหกสองนะคะเนาะบัดที่นี่ เหลืออีกเวลาอยู่บ่โดนที่ผู้ดีเถื่อนก็ได้ใช้ชีวิตดูแล คุณลุงส้มโอนะคะหลังจากที่ผู้ดีเถื่อนก็เอาเล่าเดินเรื่องให้เล่าออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้ว บัดที่นี้ผู้ดีเถื่อน กับคุณลุงส้มโอน่ะ บ่ได้ให้บ่ได้คบหัวกันคือตอนที่แรกๆเด้ค่ะคุณลุงส้มโอเลาก็อ่อนลง แล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็ยามผู้ดีเถื่อนไปเช็ดโตให้เลาผู้ดีเถื่อนก็ ก็บ่อิหยังก็บ่เถียงบ่หยังเลาแบบ มันเป็นความรู้สึกเหมือนเฮาจะต้องจาก จากญาติผู้ใหญ่เฮาคนหนึ่งมาไกลแสนไกลประมาณนี้นะค่ะ ผู้ดีเถื่อนก็เลยอยากจะเก็บช่วงเวลาดีๆนั่น ให้เลาเพราะว่าเลาบอกผู้ดีเถื่อนว่าเลาบ่เคยมีลูกบ่เคยมีครอบครัวบ่เคยไผมีไผมาปฏิบัติรับใช้เลาแบบนี้ ผู้ดีเถื่อนก็เลยอยากเพราะว่าเลาเคยจ่มให้ผู้ดีเถื่อนว่า เอ็งอยากกินเหล้ากินอะไรได้ไหมเอ็งไม่ต้องไปเที่ยวไปอะไรได้ไหมหยังประมาณนี้นะเพิ่นเคยบอกเคยเตือนผู้ดีเถื่อนแต่ว่าผู้ดีเถื่อนไปกินเหล้ากับแก๊งอันยาดองของผู้ดีเถื่อนนั่น บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังผิดกฎหมายอิหยังเด้ค่ะแค่ไปนั่งกินเว้ากันยามเลิกงานพี่สาวผู้ดีเถื่อนก็นำขานำก้อยอยู่เพราะปานนั้นล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยด่าบ่เคยหยังดอกเพิ่นก็ ไปนำหาด้วยความเป็นห่วงเป็นหยังนั่นล่ะค่ะผู้ดีเถื่อนก็เข้าใจตรงนี้อยู่ บัดทีนี้คุณลุงส้มโอเลาก็ บอกผู้ดีเถื่อนว่าเอ็งอยากกินเหล้ากินอะไรได้ไหมลุงไม่อยากให้เอ็งกินหยังประมาณนี้นะเออผู้ดีเถื่อนก็บ่ไปกินเด้ ก็บ่ไปกินบ่ไปเที่ยวก็นั่งดูแลเลาเพราะว่าเหลืออีกอยู่ สามสี่ มื้อก็สิได้จากกันแล้วประมาณนี้นะค่ะ บัดทีนี้เราก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาไว้ให้ผู้ดีเถื่อนในตู้เย็นเลยเด้ พี่น้องว่าแต่ผู้ดีเถื่อนเอาอัน กับข้าวกับน้ำไปส่งเลาจั่งซี้นะไปดูแลเลาจั่งซี้นะแล้วก็ว่าเอ็งไปเปิดดูในตู้เย็นดูมีอะไรหยังประมาณนี้นะไปได้เที่ยเพิ่นเพิ่นนั่นให้คนข้างหอไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาไว้ให้ผู้ดีเถื่อนในตู้เย็นไหมคะพี่น้องโอ้ยผู้ดีเถื่อนก็ย่างไปเด้พอจะไปเห็นเบียร์ผู้ยิ้มเถื่อนผู้ดีเถื่อนก็ยิ้มเป้ยเลยแล้วเนาะ <laughs> ของมักแม่เนาะพี่น้องเนาะยิ้มเป้ยเลยเด้แต่ว่าก็บ่ได้เว้าบ่ได้อิหยังกัน กะว่าลุงซื้อมาทำไมหยังประมาณนี้เด้ บอกว่าลุงซื้อมาทำไมแต่ว่ามือนี่แกะแควกแล้วแหมค่ะ กระดกนี่โอ้ยเย็นเสียบๆโอ้มาแล้วนอนไหลแตก เอาผ่านไปผ่านไปเนาะค่ะเนาะ บัดนี้พระเจ้าผู้ดีเถื่อนกะ ใส่เวลาดูแลเราหุงข้าวหุงน้ำปฏิบัติรับใช้เราเหมือนญาติคนหนึ่งของผู้ดีเถื่อนล่ะค่ะคุณญาติผู้ใหญ่ผู้ดีเถื่อนนี่ล่ะค่ะผู้ดีเถื่อนก็ดูแลเพิ่นไปในในฐานะที่แบบว่าเพิ่นบ่มีญาติบ่มีลูกบ่มีหลานหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้ พอตั้งแต่อัน ถึงมื้อ อีกสองมื้อ ที่สิได้บิน ผู้ดีเถื่อนก็ไปดูแลเลามื้อนั้นเลาก็บ่ปากบ่เว้านำผู้ดีเถื่อนผู้ดีเถื่อนก็ถามลุงเป็นอะไรหยังประมาณนี้น่ะเพิ่นก็ได้แต่ร้องไห้แหมค่ะแล้ววันนี้พี่น้องคิดเบิ่งผู้ดีเถื่อนก็อดบ่ได้เด้เห็นเลาไห้ผู้ดีเถื่อนก็ถามว่า ลุงเป็นไรหยังประมาณนี้แหมเพิ่นก็ฮ้องให้นะเปล่าฉันไม่เป็นไรหรอกแกนี่โอ๊ยอย่าถามอะไรฉันมากว่าซั่นหลังจากที่บ่ค่อยฮ้ายให้ด่าให้กันจั่งใดมื้อนั้นล่ะอารมณ์เสียใส่ผู้ดีเถื่อนแหม เอ็งจะไปไหนก็ไปเถอะไปไปอย่ามายุ่งกับฉันปล่อยให้ฉันตายอยู่นี่แหละว่าซั่น เพิ่นก็ผู้ดีเถื่อนก็อาจจะตายยังไงก็กินข้าวได้อยู่ไม่ตายง่ายๆขนาดนั้นหรอกหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ทีนี้ ผู้ดีเถื่อนก็ไปเช็ดตัวเห็นแล้วเราก็ เราก็บ่อยากให้ผู้ดีเทื่อนเถื่อนเช็ดเด้เราก็ปัดมือออกแต่เราก็ฮ้องไห้เด้พี่น้องผู้ดีเถื่อนก็ฮ้องไห้เด้ผู้ดีเถื่อนก็บ่ปากผู้ดีเถื่อนเข้าใจความรู้สึกนั้นว่าเพิ่นใจแข็ง ที่แบบซังมื้อว่าถ้าผู้ดีเถื่อนบ่อยู่แล้วไผสิดูแลเพิ่นหยังประมาณนี้นะทั้งๆที่ทุกคนในหอก็เต็มใจที่จะดูแลเพิ่นล่ะค่ะทุกคนในหอพี่สาวผู้ดีเถื่อนหยังซี้น่ะ ก็ดูแลที่ที่เต็มใจสิดูแลเพิ่นนั่นล่ะ ผู้ดีเถื่อนก็ฮ้องไห้เพิ่นก็ฮ้องไห้เด้แต่ฮ้องไห้กันแบบเงียบๆแหมพี่น้องคือแบบ มันบอกบ่ถูกน่ะพี่น้องถ้าแม่นผู้ใดเคยเคยประสบเหตุการณ์นี้ผู้นั้นสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะความรู้สึกนี้ผู้ดีก็สิบ่เว้าหลาย บัดนี้พอจะถึงมื้อมื้อที่จะเดินทางผู้ดีเถื่อนจะได้เดินทางประมาณห้าทุ่มของเมืองไทยเนาะค่ะเนาะมื้อนั้นตอนบ่ายผู้ดีเถื่อนก็เตรียมกระเป๋าเตรียมหยังวุ่นวายผู้ดีเถื่อนก็ว่าสิไปเหมารถเออว่าเหมาเหมารถไปหน่อยๆกับพี่สาวไปมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็น้อง น้องข้างหอคนที่ว่าพาคุณลุงไปหาหมอนำมันผู้ดีเถื่อนนั่นล่ะค่ะที่ว่าไปกันคืนนั่นล่ะ เพิ่นอยู่ข้างหอเพิ่นก็ว่าสิไปนำบัดทีนี้ก็หลานสาวผู้หนึ่งก็เลยไปเหมารถ พี่น้องเชื่อบ่ค่ะว่า คุณลุงส้มโอน่ะเพิ่นเป็นคนที่เหมารถให้ผู้ดีเถื่อนแหมค่ะเหมารถให้เลยเหมารถเหมาลาให้ ทุกอันทุกอย่างบัดนี้ ตอนที่แรกน่ะ ผู้ดีเถื่อนก็ไปลาเพิ่นเดะ ไปลาเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็นอนหันหลังให้ผู้ดีเถื่อนขดจ่องงองนะคะผู้ดีเถื่อนก็เปิดประตูเข้าไปลุงเอาเอ็งมาทำไมฉันนึกว่าแกไปถึง เยอรมันแล้วอย่างประมาณนี้นะพี่น้อง บัดนี้ ว่าหนูไปแล้วนะอย่างดูแลตัวเองนะกะล่ำกะลากันว่าเออเอ็งไม่ต้องห่วงฉันหรอกแล้วเพิ่นเอามือมาลูบหัวผู้ดีเถื่อนน่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าดูแลตัวเองนะลูกอย่างซี้แหมอืม ไปแล้วถ้า ถ้าบ้านเมืองเขาไม่น่าอยู่ก็กลับมาเดี๋ยวลุงจะเอาเงิน ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เอ็งกลับมาลุงมีเงินเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ผู้ดีเถื่อนก็ว่าโอ้ยตั้งใจไปหาเงินแล้วอยู่อยู่เมืองไทยก็หามาหลายปีแล้วแต่ไม่เห็นมีบ้านอยู่เลย อยากมีบ้านอยู่คือในความรู้สึกคืออยาก ผู้ดีเถื่อนอยากมีบ้านอยู่จังว่าล่ะค่ะผู้ดีเถื่อนบ่มีบ้านบ่มีบ้านเลขที่บ่มีหยัง นั่นล่ะค่ะผู้ดีเถื่อนก็เลยว่าหนูหนูแค่อยาก ไปหาเงินซื้อบ้านก่อนมีบ้านแล้วก็จะกลับมาพอได้บ้านได้อะไรแล้วก็จะกลับมาเพิ่นก็ว่า ถ้าเอ็งไม่น่าอยู่เอ็งก็กลับมานะลูกนะเพิ่นก็ฮ้องไห้ผู้ดีเถื่อนก็ไห้เด้ค่ะฮ้องไห้กอดกันไห้เลย บัดนี้ก็ อี พี นี้ก็เอาไว้ก่อนว่าสิอั่นเว้าให้มันจบให้มันนี่ภายใน อี พี นี้มันก็บัดคลิปมันก็สิยาวโพดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกัน อี พี ที่ห้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววันผู้ดีเทื่อนสิสิสิเว้าให้ต่อให้ฟัง อันแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาฟังเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลีจ้า